มาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ได้รับเงินพิเศษแล้วก็เป็นรอบที่สอง งวดที่สอง ซึ่งจะมีการจ่ายในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนี้ โอนตรงเข้าบัญชี ต้องบอกว่าดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการทำเป็นหนังสือมอบอำนาจ ให้ความยินยอมโอนตรงเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือยัง วันนี้มาเช็ควันเดือนปีเกิดค่ะว่าตรงกับวันที่เท่าไหร่ และช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับเงินวงเงิน สามร้อย บาทในวันที่เท่าไหร่กันบ้าง ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ท่านได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักในโครงการปัจจุบันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดกรมบัญชีกลางเตรียมความพร้อมจ่ายเงินเพื่อการยังชีพเงินพิเศษในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะคะ สามร้อย บาท ในส่วนของรอบที่สอง แล้วก็ครั้งที่สอง ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนี้ มาดูกันค่ะว่าในส่วนของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เกิดในช่วงวันที่เท่าไหร่จะได้รับวงเงิน สามร้อย บาทค่ะ สำหรับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีบัตรคนจนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วก่อนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็ภายในวันที่ ห้า มิถุนายนมีการยืนยันตัวตนคุณสมบัติ แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่จะมีการจ่ายเงินก็ใครที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองพันห้าร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ สามร้อย บาท แต่จะจ่ายในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็วันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ใครที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้รับเงิน สามร้อย บาท ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แต่ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปนะคะว่าท่านต้องยืนยันตัวตนนะคะ ด้วยระบบ อี เค วาย ซี ของทางธนาคารกรุงไทย ใครยืนยันแล้วไม่ต้องไปยืนยันใหม่ แต่ใครที่ยังเป็นรายใหม่นะคะ ก็ให้ไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนภายในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ส่วนใครที่สอบถามเข้ามาว่าอ่างวดแรกตั้งแต่เดือนมีนาคม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจะมีการจ่ายเงินทบให้หรือไม่ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว ก็จะจ่ายให้ก็กลุ่มนี้สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย บาทนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องนันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ